บรรยากาศบ้านเรานะคะ ค่ำมา ก็จุดไฟเลี้ยงไก่ ปลูกต้นไม้ ต้นเงาะ มะยงชิดค่ะ ปลูกปลูกค่ะ ชอบกินอันไหนก็ปลูกอันนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ เอาไว้กิน กับน้ำพริก นะคะ อันนี้ก็มะละกอนะคะ ต้นสูงชะลูด สุกแล้วค่ะ กินได้แล้ว บรรยากาศโดยรอบนะคะ มีบ้านสวน มีของกิน ผลไม้ เราชอบอะไรเราก็ปลูกอันนั้นไปเลยนะคะ เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกไปเลยค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนของวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เมื่อเช้าฝนตก นี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ